ที่จังหวัดนั้นนะครับมาที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะครับ 22 มีนาคม วันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอปพลจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้ครับวันที่ 24 มีนาคม 2568 เวลา 8:30 น.ที่ห้องประชุมชั้น 5 เทศบาลนครสวรรค์อำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนจังหวัดนครสวรรค์ได้เป็นประธานในพิธีนะครับวันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอปพลจังหวัดนครสวรรค์โดยมีนางสาวนงเยาว์เทพศิริหัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนจากอำเภอต่างๆเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวครับ
ภายในกิจกรรมครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้มอบประกาศเกียรติคุณแก่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนดีเด่นประจำปีนี้จำนวน 4 รายด้วยกัน พร้อมทั้งอ่านสารผู้บัญชาการอปพรกลางกล่าวโอวาทแก่อปพรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ปัจจุบันประชาชนสมัครเข้ารับการฝึกอบรมเป็นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนของจังหวัดนครสวรรค์ครับในขณะนี้เองมีทั้งสิ้น 19,300 คน เป็นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ได้เข้ามาเป็นกำลังหลักที่สำคัญในการสนับสนุนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดขึ้นในทุกพื้นที่และได้รับการยกย่อง โดยผนึกกำลังอาสาเข้ามาช่วยเหลือหน่วยงานราชการที่มีความมุ่งมั่นอดทนเสียสละเพื่อคลี่คลายความทุกข์ร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนนั่นเองนะ